สำบายดีพี่น้อง แม่ออมสินมาเพิ่งเบิ่งพามาเบิ่งผักแม่ออมสินปลูก สวนครัวกินจ้ะ สวัสดีและก็สบายดี พี่น้องทุกๆท่านและทุกๆคน สวนครัวกินกำลังงาม ผักกาด ผักคะน้ากะ มันฝนตกก็เริ่มจอมแจม บ่เว้ายืดเว้ายาว <laughs> มีคำเว้านิดนึง เงียบซิบเนาะ แย่พันแย่ต่อ โอ้ย แย่ต่อหั่งอัน ต่อพัดต่อนอนเว็นพี่น้องเอ้ย ต่อพัดต่อนอนเว็นมาแย่เนาะ มันตอดเลย บ่เห็นหน้าเห็นหัวเลย บ่จักเว้ากะลาหมากพร้าวกวบไว้ จักไปเสยก็ได้ เพราะว่าแตนตอดเด้ ต่อมันตอดเนาะ แย่แย่คนผิดซะแล้ว แย่แย่คนผิดซะละ ที่จริงก็บ่ได้อยากเว้าอยากว่าดอกเนาะ เงียบซิบ ไม่เห็นมาตอบเลย เห็นมาเลย อันนี้ก็ใบกะเพรา ที่จริงก็ไม่อยากว่า อยากเว้าให้เขาดอกเนาะ แย่หั่งต่อผิด ต่อว่าต่อนอนเว็น โอ้ย ไปกวนต่อนอนเว็นเนาะสุเจ้า มันนำตอดจนหัวโปกหัวโลก บ่ได้กล้าออกไปไสเลย พี่น้องเอ้ย อย่าเว้าหลาย เออ บ่ได้กล้าออกไปไสเลยดอก ต่อมันตอด <laughs> โอ้ย น่าสงสาร น่าเวทนาเนาะ ว่าแล้วก็ได้ แย่หั่งผิด บ่คิดซะก่อนจั่งแย่เนาะ อันนี้แย่บวบ บวบ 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 มึงรับความจริงบ่ได้ มึงก็ไปตายโลด ไปตายโลด เออ ใผอยากรู้เรื่องหยัง เรื่องคนคนนี้เนี่ย <laughs> สุดยอด ไม่เอ่ยของชื่อ เพราะว่ามันไม่ลุกมาหาเรา พี่น้องเอ้ย นี่แหละ แย่เป็นไง ตอดสงสัยไปไสบ่ได้แหละ ตีงคิงบ่ได้เลยอะ FC ถล่ม ขอบมกขอบใจหลายๆ เด้อ ทุกท่าน ทุกๆ คน ทุกกำลังใจ ที่เข้าใจแม่ออมสิน แม่ออมสินบ่ได้เว้าใส่เขาเนาะ ว่าคลิปนี้กะ ถ้าเขาไม่ตอบโต้เรากะ ถ้าเขายอมแล้วกะ เออ เรากะยกโทษให้เขาก็แล้วกัน ถ้าเขามาตอบโต้แม่ออมสินจะมาเล่าให้ฟังใหม่ ชีวิตของเขาแบบใด แบบใด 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 รู้เบิด รู้ทุกซอกทุกมุมแหละ บ่อยากเว้าดอก คันว่าถึงยามกินนี่ เก็บเงินบุบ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 เลย เฮาผัดทุกข์ยากเนาะ เฮาก็ลงไปหาหอยแหละ เพิ่นเก็บคนละ 50 50 เฮ็ดข้าวปุ้นกินพี่น้อง นางมอนน่ะ เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นกินปีน่ะ เพิ่นกะโทรนำโทรยี เฮาผัดบ่ได้รับเด้โทรศัพท์ เฮาก็ลงหาหอยเพาะขาย ย้อนทุกข์ย้อนยาก อย่าเว้าหลาย ตะกี้อยู่นั่นน่ะ ทุกข์ ทุกข์ ทุกข์กูดหัวเหล้าเกาหัวหญ้ากิน เดี๋ยวนี้ก็ฟื้นตัวอยู่ เจ้ารวยบ่ บ่รวยดอก บ่มีดอก พอดีกิน พอมีผู้อยู่พอกิน บ่เว้าดอก คือมันน่ะ ร่ำรวยน่ะ มาแล้วเงินข่อยก็ออกแล้ว 50 บาท เพิ่นเก็บ เพิ่นก็บ่ได้เก็บหลายดอก ซื้อข้าวปุ้นแต่ละคนแต่ละคนน่ะ กับอีแตแน่แหละ ไปกิน จุข้าวหากินเบิด เหลือกินแล้ว มาแล้วเลย โอ้ย อาบน้ำแล้วเส้นยกๆ อยากข้าวเนาะ ข่อยก็ไปแล้วบาดนี้ ไปบ้านนั้นเพิ่นนั่นแหละ บ่แม่นบ้านเพิ่นดอก บ้านเฒ่าแก่ เพิ่นก็ไปอาศัยเฒ่าแก่อยู่คือกันนั่นแหละ ไปแล้วผมกำลังสิจับถ้วย สุเจ้าเอ้ย น่าสังเวช น่าเวทนาข่อย เจ้าสิว่าใด จับเอาถ้วยคืน บ่ต้องให้มันกินว่ะ ส่งเงินมันคืนว่ะ เบิ่งดู สุเจ้าเบิ่งดู เบิ่งดู ความถ่อยของมันส่ำใด อันนี้ขอมาเว้าคลิปสุดท้ายเด้อ อย่าหายอย่าว่ากันเด้อ FC ทุกๆ ท่านเด้อ สิมาเว้าสู่ฟัง วันนี้ตอนนั้นค่อย เอา โอเค เท่านี้แหละเนาะ